สวัสดีครับ ผมนายวิชญะ มานะชัยชาญ ม.5/1 เลขที่ 9 ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับคุรุนานักผู้ให้กำเนิดศาสนาซิกข์ครับ คุรุนานักนั้นเกิดในหมู่บ้านที่ชื่อว่าทารวันดีครับ ทาราทันวันดีนะครับ หรือว่าปัจจุบันที่เขาเรียกว่านานักนครครับ เมื่อเขาอายุได้ 7 ปีนะครับ เขาได้ศึกษาความรู้อย่างแตกฉาน ศึกษาพวกคัมภีร์พระเวท เกี่ยวกับงานเขียนอะไรอย่างเงี้ยครับ หนึ่งเลยมันตะเป็นคัมภีร์ที่เก่าที่สุด พัฒนาเป็นศาสนาฮินดูปัจจุบันครับ ใช้ในงานว่าร้องสรรเสริญเทวดาในพิธีบวงสรวงเทพพยดาอย่างเงี้ยครับ ส่วนอันที่สองนะครับเป็นพราหมณะครับ อธิบายเกี่ยวกับความหมายของพิธีกรรมต่างๆ ส่วนอันที่สามครับอารัญญกะครับหนังสือคำสอนใช้ในป่า ภาคผนวกสองครับ ให้ความสนใจเกี่ยวกับ สัมมหิตามากกว่า และอันที่สี่ก็คืออุปนิษัทครับ เป็นการคิดค้น พวกปรัชญาอย่างลึกซึ้งครับ การหลุดพ้นตายเกิดนี้ครับ และเมื่อผ่านไป 2 ปีคุรุนานักมีอายุ 9 ปีครับ เขาได้ศึกษาภาษาเปอร์เซีย และศึกษาพวกการก่อตั้งลัทธิพาร์ซีแล้วก็โซโรอัสเตอร์ครับ อันนี้คือลัทธินะครับ ต่อมาเขาสามารถสั่งสอนพวกคนในหมู่บ้านนั้นได้ และสามารถแก้ไขปัญหา แก้ไขพวกคำสอนในสมัยนั้นให้มีความทันสมัยมากขึ้น ต่อมาครับ โดยปกติแล้วชาวปัญจาบคือผู้คนในหมู่บ้านครับ จะเป็นออกแนวแบบนักรบร่างกายกำยำ แต่ว่าคุรุนักนั้น มุ่งมั่นที่จะเป็นเขาเรียกว่าเกี่ยวกับศาสนาคือตั้งใจจะศึกษาอะไรอย่างนี้นะครับ ผู้คนก็ต่างนับถือคุรุนานักมาก เขาอยากให้แบบว่าขึ้นเป็นหัวหน้าของหมู่บ้าน แต่ว่าคุรุนานักได้ปฏิเสธครับ เขาไม่ต้องการความรุ่งโรจน์ และต่อมาเขาก็ได้แต่งงานกับ สตรีที่มีตระกูลครับ และมีลูกด้วยกันสองคน หลังจากนั้น 36 ปีเขาก็ได้แตกแยกกันครับ โดยคุรุนานักนั้นหนีไปในป่าครับทำความสงบ ดื่มน้ำอมฤตจากผู้ศักดิ์สิทธิ์ โดยที่ผู้ศักดิ์สิทธิ์คนนั้นบอกว่า เราจะขออยู่กับเจ้าทำให้ทุกคนนับถือเจ้า จงกระทำใจสมาธิคุรุนั้น ให้เขาเรียกว่าทำจิตใจให้บริสุทธิ์ หลังจากนั้นคุรุนะก็กลับมาหมู่บ้านเดิมแล้วเริ่มแต่ว่า เป็นแจกทานแจกนู่นแจกทานครับ ก็เลยได้ชื่อว่าคุรุนะผู้ให้กำเนิดศาสนาซิกข์ครับ ขอบคุณครับ